สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกับครูวิทยาถุงเงิน เรียนวิชาพละศึกษา ขั้นเบื้องต้นของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง อันดับแรกเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือการเคลื่อนไหว เบื้องต้น การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น เป็นกิจกรรม ที่ ใช้ประกอบภารกิจในแต่ละวัน เพื่อให้ร่างกายได้เกิดความสมดุลส่วนต่างๆของร่างกาย และ ร่างกายแข็งแรง โดยการออกกำลังกายที่ถูกวิธี เบื้องต้น ทำให้กล้ามเนื้อและ สภาพร่างกายยืดหยุ่น เหมาะที่จะประกอบภารกิจในแต่ละวันนั้นๆ เพราะฉะนั้น ครูจะมาแนะนำการออกกำลังกายเบื้องต้น ให้กับนักเรียนตั้งแต่ด้านบนถึงด้านล่าง อันดับแรก หนึ่ง ท่าเตรียมความพร้อม คือในท่าตรง เท้าชิดมือชิดนี่คือท่าเตรียมทุกท่าก่อนที่จะทำกิจกรรมท่าต่างๆเพราะฉะนั้น ท่าที่หนึ่ง เราเริ่มจากการบริหารคอคือท่าเตรียมยืนแยกเท้ามือเท้าเอว เท้า ก้มศีรษะ นี่ ก้มศีรษะนี่บริหารคอท่าที่สอง ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้ายขวา บริหารคอแล้วก็เงยหลัง ท่าที่สาม การบริหารหัวไหล่ นะการบริหารหัวไหล่ ให้ยกแขนขึ้นหนึ่ง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง แล้วก็มือจับหัวไหล่หมุน ไปข้างหน้า สองไปข้างหลัง ทำแบบนี้แต่ละท่าอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ครั้งนักเรียนก็จะมีสรีระร่างกายที่สมดุลนะ ข้อที่สามบริหารเอว หรือ ช่วงลำตัว จับ เอวก้มพับเอวหนึ่งเงยหน้า สอง ท่าที่สอง กางแขนบิดไปหนึ่ง สอง สาม ท่าที่สาม หนึ่ง สอง สาม ลักษณะนี้ ท่าที่สี่การบริหารเข่า ให้นักเรียน จับที่เข่า แล้วหมุน ไปทางซ้ายไปทางขวา นั่งยืนนั่งยืนลักษณะนี้ทำไปเรื่อยต่อไป ท่าสุดท้าย การบริหารข้อเท้า ข้อมือ แล้วก็เอาปลายเท้าจดที่พื้นแกว่ง ลักษณะนี้จะทำให้ร่างกาย ได้บริหารทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะนั้นนักเรียนการออกกำลังกายที่ดีที่สุด ที่นักเรียนต้องพึงระวัง หนึ่ง สถานที่ให้เหมาะสม สอง การออกในแต่ละท่าต้องเหมาะสมกับร่างกายของตัวเอง และอันสุดท้าย คือต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยไว้ด้วยกับตัวเองนะคุณครูขอจบไว้แค่แค่นี้ ในครั้งหน้าเราจะ มาพบกันใหม่ และเราจะต่อ การบริหารร่างกายที่ทำให้ทรวดทรง แข็งแรงดีเริ่มตั้งแต่การ นั่ง ยืนเดิน วิ่งกระโดด และก้ม โอเคสวัสดีครับ